ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ดาวเสาร์ยังคงอยู่ที่ลัคนาคุณนั่นแหละ เออ ไม่ได้ย้ายไปไหนหรอกนะครับ และดาวพฤหัสไปครองอยู่ในภพการเงิน ส่วนดาวอาทิตย์นั้นนะครับ ได้ตำแหน่งราชาโชคไปอยู่ในเรือนอาริ นะครับ สัปดาห์หน้านี้การเงินการทองยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเหมือนเดิมสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร นะครับ และก็ช่วงจังหวะที่ดีเกี่ยวกับการติดต่อเจรจาในเรื่องเงินเงินทองทองนั้น คือในวันพฤหัส วันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ จริงๆต้องบอกว่า ในสัปดาห์หน้านี้นะครับ ถ้าไม่นับวันพุธนะ วันอื่นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแทบทั้งนั้นเลย มันเป็นอะไรที่นะครับ ชาวลัคนาราศีมังกร ถ้าติดต่อเจรจาอะไรในเรื่องของผลประโยชน์ เรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องโปรเจกต์ต่างๆนะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในช่วงวันพฤหัส ศุกร์แล้วก็เสาร์นะครับ ดาวศุกร์นะครับดาวเจ้าเรือนการงานไปได้ตำแหน่งราชาโชค แล้วก็เล็งลัคนาราศีมังกร น่าจะมีการพูดคุยอะไรต่างๆในเรื่องของงาน ซึ่งจะนำไปสู่รายได้หรือว่าอินคัมที่จะเข้ามาในอนาคต ซึ่งก็ถือว่าดีนะครับ ดาวศุกร์ไปอยู่กับดาวอังคารคู่มิตร แม้ดาวอังคารจะได้ตำแหน่งเป็นนิจนะครับ แต่ก็ไปอยู่กับดาวศุกร์ก็ถือว่ายังมีกำลังอยู่ ฉะนั้นการเจรจาติดต่ออะไรก็ตามกับคู่สัญญาหรือ partner นะครับ ก็น่าจะไปในทิศทางที่ดี แต่ดาวศุกร์ที่ไปเล็งลักนั้นนะครับ เป็นพินทุบาทด้วย แล้วก็ไปเล็งกับดาวเสาร์ด้วย อังคารก็ไปเล็งกับดาวเสาร์ด้วย ชาวลัคนาราศีมังกรต้องระวังปัญหาในเรื่องของความรักให้มากนะครับ ใครที่มีแฟนหรือมีคู่อยู่แล้ว อาจจะมีเรื่องที่จะต้องจุกจิกใจ ไม่สบายใจในเรื่องความรัก บางครั้งจะหมายถึงเรามีความรู้สึกหงุดหงิดกับสิ่งรอบๆตัวที่มันไม่ค่อยได้อย่างใจ บางครั้งเราเองมีความรู้สึกไม่ค่อยสบายใจกับเรื่องของความรักหรือสัปดาห์หน้านี้ นะครับไม่ใครคนใดคนหนึ่งอาจจะนอกใจกันก็ได้ นะหรือจะแอบไปกิ๊กกักคุยอะไรกับคนอื่นก็ได้ผมก็ติงไปตามรอบวงโคจรของดวงดาวนะ ศุกร์อยู่กับอังคารศุกร์ไปเล็งเสาเนี่ยมันแปลความหมายเป็นอย่างอื่นยากมาก นะครับนี่คือสิ่งที่ผมจะติงชาวลัคนาราศีมังกรเอาไว้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับยังถือว่าโชคดีที่ดาวชาวลัคนาราศีมังกร ได้ ดาวตีโกนถึงชาวลัคนาราศีมังกรนะครับดาวพุธดาวราหูและดาวเกตตีโกนถึงลัคนาราศีมังกรก็ถือว่าถ้าเป็นในเรื่องอื่นๆนั้นยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับการงานยังมีความสำเร็จอย่างดีแล้วก็ขอย้ำว่าติดต่อเจรจาอะไรในเรื่องเงินเงินทองทอง นะครับจะสำเร็จแฮปปี้ในสัปดาห์หน้านี้ นะขอให้โชคดีล่ะเรื่องความรักสำหรับคนโสดอ่ะผมคงสรุปอย่างนี้ เจอใครช่วงสัปดาห์หน้าเนี่ยมีแต่จุกจิกใจนะเออนะครับเออโชคดีสวัสดีครับ ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคลให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล